สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม shigeshajo นะครับผม วันนี้ ผมอะไปแข่งงาน GBWC มาครับผม นี่ ผมไปได้ถ้วยมานะครับ <coughs> ก็คือว่าผมอะทำไว้แล้วตั้งแต่ สองสาม เดือนที่แล้วแหละ ตอนที่เขาประกาศ แล้วผมก็เลย ส่งงานแข่งไปนะครับผม เป็นเจ้าตัวนี้ นี่ เกียวกุ๊กนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผม ซึ่ง ผมใช้เวลาดัดแปลงนานมากนะ ประมาณผมทำประมาณไปเดือนกว่าๆ แล้วก็ โอ้โห ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะผม เพราะว่าผมซื้อทั้ง airbrush ใหม่ ซื้อทั้งปั๊มใหม่ อะไรเงี้ย โอ้โห หมดไปเยอะเหมือนกันนะ กว่าจะได้มาหนึ่งตัวเนี่ย ซึ่ง รักที่สุดเลยนะผม โอ้โห คือผมอะเล่นมาหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมาจริงจังกับการทำสีเนี่ย เพิ่งมาจริงจังกับการทำสีเมื่อปีนี้นะครับผม ปีนี้ผมเริ่มจริงจังกับเรื่องการทำสีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เลยอยากลองส่งดู แล้วก็ส่งไป โอ้โห ผมได้เป็นรุ่น อ่า under ยี่สิบ นะครับผม ยู ยี่สิบ นะ ก็คืออายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด มั้ง ถ้าจะไม่ผิด ซึ่งผมยังไม่เกินไง นั่นแหละ โอ้โห จังหวะนั้นดีใจสุดๆ เดี๋ยวผมจะมีภาพ insert ตอนผมได้รางวัลแล้วกัน
คุณธนกฤษยามาโมโตะนะครับกับผลงาน The Long Survival ครับว้าวคุณธนกฤษนะฮะยามาโมโตะนะฮะน่าจะเป็นลูกครึ่งนะฮะสวัสดีครับยินดีด้วยนะครับคุณเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นหรือเปล่าฮะอ๋อถือว่าของนามสกุลมาแบบเป็น Japanese เลยยินดีด้วยนะครับว้าวพร้อมกับป้ายรางวัลเลยนะครับพร้อมป้ายรางวัลเลยนะฮะโอเคนี่คือรองชนะเลิศอันดับที่สองครับในรุ่นอายุระหว่าง สิบห้า ถึง ยี่สิบ ปีเดี๋ยวขออนุญาตสวมมือนิดนึงเนาะโอเคครับยินดีด้วยนะครับมองกล้องเลยค้างไว้สักนิดนึงนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณทั้ง subscriber ทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เรามาถึง ห้าร้อย กว่าแล้ว โอ้โห สุดยอด แล้วก็ไม่ต้องตกใจกับมุมกล้องใหม่นะที่มันดูกว้างขนาดเนี้ย ผมเพิ่งรู้ว่า iPad มัน มัน มันขยายได้ ปกติมันจะแบบว่าแคบใช่ไหม แต่ว่าเพิ่งรู้ไงว่ามันสามารถปรับขยายกว้างขนาดนี้ได้ ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับผม สวัสดีครับ